เรื่องที่จะเล่าในวันนี้ก็คือเรื่องไม้อ้อ ไม่มีปล้องหรือไม่มีข้อ มีอยู่ครั้งหนึ่ง มีสระโบกขรณีอยู่แห่งหนึ่ง ซึ่งมีผีเสื้อน้ำอยู่รักษา ผีเสื้อน้ำก็ได้ จับ กิน จับคนหรือสัตว์ ที่ลงไป สระน้ำนั้นมามากแล้วต่อมากเอาไปกินผีเสื้อน้ำก็คือยักษ์ประเภทหนึ่ง อยู่มาคราวหนึ่งมีวานรฝูงหนึ่ง มีจำนวนมากถึง แปดหมื่น ตัว วานรที่เป็นนายฝูง ตัวใหญ่เท่ากับลูกละมั่ง ได้พากันเที่ยวมาถึงที่สระน้ำนั้น วานรที่เป็นนายฝูงนั้นได้สั่งแก่บริวารว่า ธรรมดา ในป่าใหญ่ย่อมมีต้นไม้ที่เป็นพิษ สระโบกขรณีที่เกิดขึ้นเองก็จะมีผีเสื้อน้ำหวงแหน เมื่อพวกเธอพบปะ ผลไม้ที่ยังไม่เคยกิน หรือสระโบกขรณีขรณีที่ยังไม่เคยลง จงบอกให้เราทราบก่อน เมื่อสั่งดังนี้แล้ว ก็พาบริวารเที่ยวมาถึงสระนั้น เมื่อพวกบริวารได้มาถึงก่อน ก็พากันคอยนายฝูงอยู่ เมื่อนายฝูงมาถึงจึงถามว่า เหตุไรพวกเจ้าจึงไม่ลง ไปในสระ เมื่อพวกบริวารตอบว่ายังคอย ท่านอยู่ วานรนายฝูงจึงตอบว่าเป็นการดีทีเดียว แล้วจึงตรวจ ดูรอบสระก็เห็นแต่ รอยเท้า คนสัตว์ลงไปไม่เห็นรอยขึ้น จึงบอกแก่พวกบริวารว่า สระนี้มีเสือมีผีเสื้อหวงแหนอยู่ แล้วก็ให้ ฝูงบริวาร ไปหาไม้อ้อ มาตัวละลำ แล้วตั้งสัตว์อธิษฐาน เป่าลงไป ในไม้อ้อแต่ไม้อ้อเหล่านั้น ก็มีข้อ ไม่ทะลุตลอดลำ จึงอธิษฐานให้ ไม้อ้อทั้งป่า มีปล้องทะลุตลอดยอดทุกลำ แล้วก็ให้พวกบริวารเอาไม้อ้อดูดน้ำขึ้นมากิน ไม่ต้องลงมาในสระ ผีเสื้อน้ำก็จับกินไม่ได้ ตั้งแต่นั้นมา ไม้อ้อในป่านั้น ก็มี ปล้องทะลุ ทุกลำ มาชาติสุดท้ายผีเสื้อน้ำก็เกิดเป็นพระเทวทัต พญาวานรก็ได้เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่า ความอธิษฐานของพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ย่อมเป็นของอัศจรรย์ ต่อไปก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องความ โพธิสัตว์กับนายพรานเทวทัต ในครั้งก่อนโน้น มีพรานป่าคนหนึ่ง ไปเที่ยวขัดห้างอยู่บนต้นไม้ ที่มีดอกมีผล เพื่อที่จะยิงเนื้อทั้งหลายอยู่เสมอมา อยู่มาคราวหนึ่ง นายพรานนั้น ได้ไปขัดห้างอยู่ที่ต้น มะลื่นเป็นยังไงต้นมะลื่น มีควางตัวหนึ่งไปที่ต้นมะลื่น พอไปถึงก็ยืนสังเกตเหตุการณ์อยู่แต่ไกล ว่าที่ต้นไม้นี้จะมีอันตรายอยู่หรือไม่ เมื่อนายพรานไม่เห็นกวางเข้าไปใกล้ จึงโยนลูกมะลื่นให้ ไปตกที่ข้างหน้ากวาง กวางก็นึกเฉลียวใจว่าเอ๊ะ เหตุไร ลูกมะลื่นจึงหล่นมาไกลต้น เมื่อพิจารณาไปจึงเห็นนายพรานขัดห้างอยู่ข้างบน จึงทำเป็นไม่รู้กลมัญญาของนายพราน แกล้งพูดออกไปว่า นี่แน่ต้นมะลื่น การที่เจ้าทิ้งลูกมา ล่อลวงเรานี้ เรารู้แล้ว เราไม่ชอบใจกิน เราจะไปหากินที่อื่น ว่าแล้วก็หันหน้ากลับไป นายพรานได้ซัดหอกตามลงมา แล้วว่า ไปเถิดเจ้าคราวนี้เราพลาดเจ้าแล้ว กวางจึงว่าถึงเจ้าพลาดเราในคราวนี้ เจ้าจะไม่พลาดนรกในชาติหน้า เพราะเจ้าทำบาปไว้มากว่าแล้วก็หนีไป ส่วนนายพรานเมื่อตายแล้วก็ไปตกนรกอยู่ตลอดกาลนาน มาชาติสุดท้ายนายพรานได้มาเกิดเป็นพระเทวทัต กวาง ได้เกิดมาเป็นเงา ของพระผู้ เป็นของ พระพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่าการทำผิด ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับโทษในชาตินี้ ก็ต้องรับโทษในชาติหน้า เอาอีกเรื่อง เรื่องพญาสุนัขช่วยบริวาร ในครั้งก่อนโน้นมีฝูงสุนัข เป็นอันมาก อาศัยอยู่ในป่าช้าใหญ่แห่งหนึ่ง ใกล้เมืองพาราณสี มีสุนัขในฝูงเป็นผู้ปกครอง อยู่มาวันหนึ่งเวลาพระเจ้าพรหมทัต เสด็จกลับจากพระราชอุทยาน ด้วยขบวนรถแล้ว เจ้าหน้าที่ ได้จอดรถพระที่นั่งไว้นอกขบวนรถ พอถึงกลางคืนฝนก็ตก หนังหุ้มรถสายรัดรถสายพานรถก็เปียกชุ่ม ฝูง สุนัขในวัง ก็พากันลงไป กัดกินหนังหุ้มรถ ที่เป็นหนังเหล่านั้นเสีย เช้าขึ้นพระเจ้าพรหมทัตทรงทราบ จึงตรัสสั่งให้ฆ่าสุนัขทุกแห่ง ประชาชนได้มาฆ่าสุนัขตายเสียเป็นอันมาก ฆ่ากระทั่งฝูงสุนัขในป่า เมื่อสุนัขในฝูง ที่ป่าช้าทราบว่าบริวารถูกฆ่ามากแล้ว ก็สืบสวนหาเหตุผล พอรู้เรื่องก็คิดว่า พวกสุนัขที่กัดกินหนังหุ้มรถเหล่านั้น ต้องเป็นพวกสุนัขในวัง ไม่ใช่สุนัขเหล่าอื่นเป็นแน่ คราวนี้ นอกจากเราผู้เดียวแล้วไม่มีใครจักช่วยฝูงสุนัขได้ จำเราจะต้องเข้าไปเฝ้าพระเจ้าแผ่นดินให้ได้ แล้วจึงนึกถึงบารมีที่ได้อบรมมา ทั้งนึกแผ่เมตตา ให้คนและสัตว์เต็มที่แล้ว จึงอธิษฐานว่า ขออย่าได้มี ผู้ใดผู้หนึ่งมาทำร้ายเราเป็นอันขาด แล้วจึงออกจากป่าช้าเข้าไปในเมือง จนกระทั่งถึง พระราชวัง วิ่งฝ่าหมู่อมาตย์ขึ้นไป นอนอยู่ใต้ราชบัลลังก์ ของพระเจ้าพรหมทัต ไม่มีใครห้ามทัน พอนอนพักอยู่สักครู่หนึ่งแล้ว จึงออกมากราบทูลเป็นภาษามนุษย์ขึ้นว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า ได้ยินว่าพระองค์โปรดให้ ฆ่าฝูงสุนัขจริงหรือ เมื่อพระเจ้าพรหมทัตตรัสตอบว่าจริง จึงทูลว่า ถ้าทูลทูลถามว่าเพราะเหตุใด เมื่อทรงชี้แจงเหตุให้แล้ว จึงทูลถามว่า ฝูงสุนัขที่กัดกินหนังนั้น พระองค์ทรงรู้ จักตัวหรือไม่ เมื่อตรัสตอบว่าไม่รู้จัก จึงทูลถามว่า โปรดให้ฆ่าสุนัขทั้งหมดหรือ หรือสุนัขที่ไม่ถูกฆ่าก็มี เมื่อตรัสว่า สุนัขที่ไม่ถูกฆ่าก็มีคือสุนัขในพระราชวัง จึงทูลว่าถ้าอย่างนั้นพระองค์ก็ไม่ทรงตั้งอยู่ใน ทศพิธราชธรรม ไม่ยุติธรรม เพราะพระองค์ไม่รู้จักสุนัขที่เป็นขโมย และไม่โปรดให้ฆ่า สุนัขทั้งหมดให้ฆ่าแต่สุนัข ไม่มีเจ้าของ ให้ฆ่าแต่สุนัขที่ไม่มีเจ้าของส่วนที่มีเจ้าของไม่ฆ่า ข้าพระองค์ขอรับรองว่า นอกจากสุนัขในพระราชวังแล้ว ไม่มี สุนัขเหล่าอื่นที่จะเข้ามากัดกินหนังหุ้มรสได้เลย เมื่อพระเจ้าพรหมทัตได้ทรงสดับ ก็ทรงเห็นชอบด้วย จึงตรัสถามว่าเจ้าจะทำให้เราเห็นจริงได้หรือไม่ จึงกราบทูลว่า ขอให้เอาน้ำมันเพียงกับหญ้า มาขยำ ให้เข้ากัน แล้วกรอกปากผู้สุนัขในพระราชวัง พระเจ้าพรหมทัตจึงตรัสสั่งให้กระทำตาม คำแนะนำของพญาสุนัข ทันที ฝูงสุนัขในพระราชวังก็อาเจียนออกมาเป็นหนัง เห็นเป็นประจักษ์พยาน ท้าวเธอก็ทรงโปรดปรานพญาสุนัขมาก ถึงกับพระราชทานอภัยให้แก่ ฝูงสุนัขทั้งหมด และโปรดให้นำ อาหารเครื่องเสวย กับอาหารอื่นๆใน ในพระราชวังไปพระราชทานให้พญาสุนัขกับบริวารกินทุกวัน มาชาติสุดท้ายพระเจ้าพรหมทัต ได้มาเกิดเป็นพระอานนท์ ฝูงสุนัขได้มาเกิดเป็นพวกบริวาร พญาสุนัขได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่า พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ย่อมนำประโยชน์ให้แก่ ชนหมู่มากเสมอ แม้แต่เสวยพระชาติเป็น สัตว์เดรัจฉาน ก็ยังช่วยผู้อื่นและ หมู่ญาติ ได้ถึงเพียงนี้